เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเอา peacock ติด Nightmare ทั้ง หก ตัวไปแลกกับคนในเซิร์ฟดู ดูที่ว่าผมนั้นจะได้อะไรกลับคืนมา ก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากร้าน ddeedshop ด้วยนะ มีกด game pass รับฟาร์ม เอ เอฟ เค และสัตว์เลี้ยงสุดโหดสุดตึง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่านกยูงติด Nightmare ผมนี่เป็นไซส์เท่าไหร่นะครับก็ตามข้างล่างนี้เลยนะครับมันก็คือนกยูงที่ผมเปิดได้เกลือจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับก็ไปดูกันด้วยนะ นี่เลยนะครับผมก็ได้ทำการปั้นเป็น Nightmare level หนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะเออในทั้งหมด หก ตัวเลยนะครับก็ใช้เวลา หนึ่ง วันเต็มๆนะครับเพราะว่าส่วนกูกากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเทรดกับคนในเซิร์ฟดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะไปแลกอะไรกับเรา หรือว่าเขาจะขอเราฟรีนะครับมาเดี๋ยวเราไปตะลุยในแต่ละเซิร์ฟกันเลยโอเค เราเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์แรกแล้วนะครับก็โอ้โหผมว่าเลยนะก็คือเราเข้ามาแล้วเราต้องเห็นสัตว์เทพๆของส่วนบ้านคนอื่นนะซึ่งผมไม่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะทำการย้ายเซิร์ฟจนกว่าผมจะเจอแบบว่าสัตว์เทพๆแล้วกันเนาะส่วนนี้ที่ดูๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับก็ดูเฉยๆหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะลองไปเสนอพวกเขาดูนะครับคนแรกอยู่นี่นะครับเป็นผู้หญิงฮัลโหลเขาอยู่หรือเปล่าวะประเด็นเลยนะครับคือเขาอยู่หรือเปล่าทุกคนผมว่าไม่น่าอยู่นะผมว่าไม่น่าอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปอีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับเอ๊ะแล้วเจ้าของสวนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อ่าเขาเดินเขาเดินเขาเดินเราทักทายเขาก่อนนะครับเราต้องทักทายเขาก่อนเขาเขาจะว่างคุยกับเราเปล่าวะ โอเคเขาไม่สนใจเรา เขาไม่สนใจเรานะครับดูจากการที่ว่าเขาตั้งใจรดน้ำแล้วนะเราไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าโอ้โห เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็อ่าฮะอันแน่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 เขามีม้าเอ่อก็ผมก็มีแล้วนี่หว่าเอ่อสวนไหนดูน่าสนใจนะครับโอ้รู้สึกว่าจะมีคนแห่เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้มากขึ้นเรื่อยๆเอ้ยอันนี้มีเสือด้วยเหรอยี่สิบสี่กิโลซึ่งผมมีแล้วนะครับผมไม่ได้สนใจแล้วก็มีดีโลมี peacock เหมือนกันนะครับสำหรับส่วนนี้ติด Nightmare ด้วยแต่เลเวลน้อยนะครับอันนี้เลเวลเท่าไหร่สี่สิบเอ็ดอ๋อติด mega ด้วยดูโซนน่าจะตัวเล็กไปไปดีกว่าเพราะว่าเราไปหาเซิร์ฟเวอร์อื่นดีกว่านะครับเพราะเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจอุ้ยทุกคนดูจากมุมบนขวาแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้ดูความเป็นไปได้ที่เราน่าจะแลก เฮ้ยโอ้โหสวนดูโล่งๆแฮะทำไมสวนดูไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยผมว่าผมย้ายดีกว่านะ ผมย้ายดีกว่านะทุกคนโอ้โห โอ้โห นี่มันอะไรกันทุกคนผมเข้ามาได้ถูกที่ถูกเวลาจริงๆแล้วก็กระตุกด้วยนิดนึงเขาพิมพ์อะไรอะผมอ่านกี่ไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือแต่ละสวนนี่ตึงมากยิ่งสวนนู้นนี่ไกลๆนี่ดีโลเท่าไหร่นี่ดีโลเจ็ดสิบหกกิโลสวนนี้โคตรตึงอะทุกคนดูดิ เขามีรั้วแบบรั้วที่แบบเขาเรียกนะ รั้วเนี้ยรั้วกรงเนี้ยเท่จัดมีรอบสวนเลยปะเนี่ยโอ้โหโอเคทุกคนผมว่าเขาตึงนี่แหละสวนที่ผมตามหาแต่จะแลกได้หรือเปล่าเนี่ยนะสินะจะแลกได้หรือเปล่าโอ้โหถ้าทางขึ้นดูโคตรเฟี้ยวทุกคนโอ้โหผมเลือกคุยไม่ถูกเลยทุกคนผมเลือกคุยเดี๋ยวผมคุยกับหุ่นยนต์คนนี้ก่อนแล้วกันนะอ่าผมจะคุยรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยแหละอ่าโยเฮ้ยโยสนใจกูหน่อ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 ยนี่แหละกดบัตรเทรดไปเลยนี่ฉันจะให้นายดู peacock ที่ฉันปั้นมาเดี๋ยวว่าแต่อยู่ไหนวะ อ่า นี่ไงหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว นี่ไงหกตัว ติด Nightmare หมดเลย นายสนใจไหมฮะ มันไม่ได้ขำผมใช่ไหมอ่า good offer นี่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  good offer ไม่รู้หรอกว่า good offer แปลว่าอะไรก็พิมพ์ไปก่อนนะ เห็นต่างชาติเขาพิมพ์กัน เราคุยกับใครวะ เราคุยกับหุ่นยนต์นี่หุ่นยนต์นี่คิดว่าอะไรอะ อ้าว I sell หมายถึงมันไล่ให้ผมไปขายเหรอ โอ้โอ้รู้สึกว่าผมเข้ามาแบบเป็นที่อ่อนด้อย เพราะว่าผมไม่ได้วางสัตว์ที่ผมมีเหมือนกัน มันขำกู ทุกคน มันบอกยี่ห้าถึงยี่แปดฮ่าฮ่าโอ้โห แม่งขำกู กูอุตส่าห์มาแลกมาเสนอมึงเสือกขำกูอีก เอาไงเดี๋ยวทุกคน นี่กูถือบ้าง กูถือบ้าง กูก็มี กูมียันตัวเนี้ย เนี่ย กูมียันตัวนี้นี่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 เนี่ยมีเปล่าเนี่ยแมงมุมผีเนี่ยมีเปล่า มีเปล่า มีเปล่าแมงมุมผีอะมีเปล่า กูไม่มาแลกแล้ว กูมาขี่มึงแล้ว อะไรกระจอกกระจอกกระจอกของกูดิแมงมุมผีแลดอะไรแลดไข่ใครๆเขาก็หาได้ ไปดีกว่าทุกคนผมว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็โอ้ช้างช้างตัวละร้อยห้าสิบใครๆเขาก็มีนะทุกคน ผมว่าเราไปหาเซิร์ฟที่แบบว่ามันพอดีกับเราดีกว่านะรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละก็ได้มาเจอกับสวนสวนนี้นะครับ ซึ่งเขามี peacock หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีแมงมุมยักษ์เนี่ยสองตัวนะ ซึ่งผมคิดว่าต่อให้แลกได้ผมก็ว่าไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเอามาก็ไม่ได้ใช้นะ ก็น่าจะไม่แย่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาดูจากสวนแล้วด้วยเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นแบบว่าพวก เอ เอฟ เค ซะมากกว่านะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามหาเซิร์ฟเวอร์อื่นก่อนละกันนะ โอเคครับทุกคน หาเซิร์ฟแบบที่เขาจะมีสัตว์เทพๆวางในสวยยากมากเออง่วง ก็คือเดี๋ยวผมจะลองกับคนนี้ดูนะครับ เพราะว่าดูจากหน้าตาส่วนเขาแล้วเนี่ยเขาจะมีแต่แมวน้ำใช่ไหม ซึ่งมันเหมือนเป็นกับการทำเซตวางไข่หรือว่าเซตขายสัตว์แล้วได้แล้วแล้วได้ไข่คืนนะผมคิดว่าในกระเป๋าเขานี่น่าจะมีสัตว์เทพๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็จะ ถามเขาดูนะครับ ถ้าเขาอยู่นะ
Two thousand years later.
เฮ้ยอยู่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 โอ้โหผมกำลังลุ้นเลยว่าจะกระดิกหรือเปล่าผมไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอกนะขี้เกียจพิมพ์เยอะนะครับเพราะว่าพิมพ์อังกฤษไม่เป็นเราก็ถือบัตรเทรดแล้วก็ทำการเอาให้เขาดูไปเลยและฉันก็จะบอกว่านายสามารถเสนอฉันมาได้เลยนะโดยการที่ว่าผมนั้นจะใส่ peacock ไปหกตัวตัวที่หนึ่งสองสาม สี่หกตัวดูซิว่าเขาจะเสนออะไรเรานายสนใจไหมเวลร้อยเลยนะเฟ้ย Nightmare แต่ตัวเล็กเป็นนิดนึงดูจากขวาจอแล้วเนี่ยเขาเขานิ่งมากเลยนะทุกคนคือแบบเขาเลยแบบเฮ้ยเอาเอาอะไรดีวะหรือเขากำลังพิมพ์ เฮ้ย กูหาแล้วนะ โอ้โหเขาบอกว่ามันเยอะเกินไปเขารับทั้งหมดนี้ไม่ได้ประมาณว่าอ่าผมเสนอเขาเยอะไปจนเขาแบบว่าไม่อยากรับนะครับแต่ก็ไม่เสนออะไรกูกลับมาเลยนะกูกว่าจะหาเซิร์ฟที่แบบหน้าตาแบบดู trade ได้ โคตรนานนะครับแม่งไม่เอาเลยสักตัวไม่ถามเลยสักตัว เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้สักสองสามเซิร์ฟแล้วกันนะทุกคนผมว่าเซิร์ฟเนี้ยเนี่ยแหละผมได้กลิ่นของคนที่เขามีสัตว์ยักษ์สัตว์เทพสัตว์ลุงสัตว์ Nightmare นะครับผมว่ามันต้องมีขั้นต่ำห้าตัวในสวน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมีมีอ่ะส่วนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ มีแต่อินซีแต่ส่วนนี้ ส่วนนี้กระตุกมันมืดขนาดนั้นวะ เฮ้ยทำไมมันอะไร Nightmare Nightmare วะ อย่าบอกนะว่ามันคือนก น่าจะเป็นนกแหละนะ เราเราก็ไปดีกว่านะทุกคน raccoon เหรอ raccoon ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดีโล mega แน่นอน อ่า แล้วก็อีซี mega นะครับ โอ้โห ก็ไม่น่ามีอะไรสนใจนะครับ ทุกคนก็ปะเรามาย้ายส่วนกันดีกว่า อ่า ผมว่าดูจากห้องแล้วอันอันนี้ก็น่าสนนี่ไอ้เชี่ยเฮ้ยติดคิวอีก โอเคทุกคน อันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์สุดท้ายแล้ว ผมจะทำการรอนะ โอเคแล้วก็กดนี่เลย กดเข้าปกติแหละ ทุกคนไม่ต้องไปหาซองหาเซิร์ฟที่มันแบบว่ามีคนอยู่แล้ว รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้คนตังเยอะแสดงก็ต้องสัตว์เทพใช่ไหมล่ะสามเขาแล้วก็อันนี้มีม้าอ๋อ ม้ากูมีอันนี้ก็มีม้าโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ what อันนี้อันนี้อันนี้แบบว่าเจนเดลแบบนามแฝงมาเนี่ยอันนี้เจนเดลร่างไหนเนี่ยร่างร่างนี้มีมังกรด้วยเหรอมีมังกรมีเคียวแล้วดูข้างบนดิในส่วนเขาวะอันนี้ไม่ใช่เออเดี๋ยว <laughs> เจมเอ็กเดล โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหที่กูไม่ได้เจอสัตว์ดีๆไว้แรกนี่แหละโอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนไหนๆก็เจอนี่แหละเฮ้ยเฮ้ย you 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 เฮ้ยฮัลโหลนี่ฉันมีอะไรมาให้คุณเสนอแล้วเขาไปไหนแล้ววะเอาเจนเดลตัวปลอมไปใส่ดิเจนเดลอ๋ออยู่นี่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 โอ้โหแล้วไม่แอบตรงนี้เนี่ยเฮ้ยล้อหลอกล้อหลอก เฮ้ยล้อหลอกเหรอนี่ผมไม่ให้เขาพิมพ์ผมเปิดบัตรเทไปเลยเนี่ย เอาไปเลย peacock peacock หกตัวเสนอมา อ้าวโอ้โหคือไม่สนใจนกยูงกูเลยเออไม่สนใจนกยูงเลยอ่ะเดี๋ยวลองกับไอ้คนนี้แล้วกันนะ คนนี้คนนี้เขามีม้านะครับเดี๋ยวลองดูเอ้ย มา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 ฉันมีอะไรจะเสนอนายนะเฮ้ยโย่เฮ้ยเขาบอกว่า I have nothing to offer คือเขาไม่ trade อ่ะส่วนคนนี้เขาก็ไม่สนใจเลยเลยเขาจ้องจะขายของอย่างเดียวเลยเฮ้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 ยขยับแล้ว โอ้โหเขาปฏิเสธผมนี่กูใช้คำเดิมที่กูก๊อปปี้มาเฮ้ยไปไหนอ่ะโอ้จะคุยกับกูแท้ๆยังจะว้ามหนีอีกมานี่มานี่มานี่เอ่อ before ticket อ่าอะไรไม่รู้คืออะไรไม่รู้ทิกง ticket นะเปิดไปก่อนเลยเออสรุปก็คือ ผมพยายามหาคนที่เขาสนใจและกับแบบว่า กับหลายๆคนที่ผมมองว่าเขาน่าจะสนใจนะก็คือ คือแบบว่าไปหลายเซิร์ฟจัดนะไอช็อตที่แบบว่าผมไปหลายๆเซิร์ฟก็คือผมเอาทิ้งหมดเลยนะครับเพราะว่าแม่งนานจริงนะส่วน peacock ที่ผมอุตส่าห์ปั้นมาเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้ด้วยทุกคนแล้วปั้นมาแทบตายนะครับสรุปแล้วคือกูไม่สามารถที่จะไปเอาไปแลกกับคนในเซิร์ฟได้เลยอ่ะ oh my god ก็เป็นว่า peacock ทั้งหกตัวนี้นี่ผมขายให้คนดูแล้วกันนะคนดูจะซื้อไหมอ่ะ ตัวละห้าสิบบาทนะก็คือเนี่ยหกตัวเนี้ยเนี่ยห้าสิบบาทนะตั้งแต่ยี่สิบสามโล เอ่อจนถึง ยี่สิบแปด โลเนี่ยก็คือมี ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า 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 ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ก็คือพวกนี้นี่ตัวละ ห้าสิบ บาทหมดเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงก็ใครที่อยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปมันจะมีเฟซว่าเออไอเราก็คิดว่าเดินมาจะสนใจ โอเค ใครที่ อยากได้ก็ ทักเฟซผมมาแล้วกันเนาะลิงก์เฟซอยู่ใต้คลิปนี้นะ โอเคทุกคนคลิปนี้เอาไว้เจอกันใหม่ ไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย